ถ้าสมมุติคุณซื้อดอยตอนนั้นนะฮะ คุณจะติดดอยกี่วัน เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู จะดิดติดดอยมากี่วันเนี่ย ถึงจะหลุดดอย สองร้อยสิบแปด วัน โอ้โห ใจแทบขาด เออ เกือบปีนะฮะ เกือบปี ต้องเป็นเงินเยนจริงๆนะครับเนี่ย อืม โอ้โห เกือบปีเลยนะฮะ กว่าจะหลุดดอยนะฮะ ก็เข้าออกตามระบบดีกว่านะครับผม สำหรับใครที่เทรดคริปโตนะฮะ ขึ้นเร็วลงเร็วนะฮะ เราต้องชิงขายก่อนนะครับ ลุกช้าก็จ่ายรอบวงไปนะฮะ สำหรับเหรียญ metic เรามาดูว่าเขาทำเกี่ยวกับอะไรนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์เหรียญ sand Celo ใช่ Celo ไหม C E L O เนี่ย celo เคโล เคโล <laughs> ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าไงนะครับ แล้วก็เหรียญ atom เหรียญ vet แล้วก็เหรียญ metic นะครับ ก็คนในกลุ่มขอมานะครับ กลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ พอดีมีคนบอกให้ผมสร้างกลุ่มนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี สมาชิกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนแล้วนะครับ ณ วันนี้นะครับ เปิดมาได้ประมาณ เกือบเกือบเดือนแล้วนะครับ ก็ใครจะเข้าก็รีบเข้ามานะครับ ประชากร สมาชิกเนี่ยรับ สูงสุดได้แค่ ห้าพัน คนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมา เนี่ยแหละฮะ วิเคราะห์ ห้า เหรียญนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูพี่ใหญ่บิตคอยน์กันก่อนนะครับ ว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผม ได้ถ่ายคลิปวิเคราะห์ไว้ สิบ เหรียญนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ลงนะครับ ไม่ได้มีเวลาลงครับ ไม่ได้มีเวลาตัดคลิปนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ห่างมาเป็นอาทิตย์เลยนะครับ บิตคอยน์เนี่ย มีสัญญาณซื้อ มา มีแรงซื้อมา ห้า วันแล้วนะครับ บิตคอยน์นะฮะ ภาพใหญ่ก็ Time Frame Daily นะครับ เรามาดูภาพใหญ่อาจจะจบเวฟสี่แล้วหรือเปล่า สังเกตจาก เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็ตัดกันขึ้นแล้วนะครับ ตัดขึ้นแล้ว ตัดขึ้นได้ ห้า แท่งแล้วนะครับ Amplitude ก็เริ่มห่างกันแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็เหมือนจะ ทำไมแรงแรงซื้อลดลงเนี่ย เหมือนติดตัวเส้นแนวโน้มตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็อาจจะยาวเลยนะครับ อาจจะยาวเลย ก็ตอนนี้นะครับ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย เหรียญนะครับ ก็วันนี้ผมถ่ายคลิปเมื่อวันพฤหัสนะครับ ที่ ยี่สิบสาม ธันวานะครับ เวลาเที่ยงตรงเลยนะครับ อ่า ก็ Bitcoin เนี่ยผมมองว่า เพราะว่าเขาลงมาแตะแนวรับตรง สี่หมื่นสองพัน แล้วนะครับ ตรงเส้นสีแดงนะฮะ ตรงนี้นะฮะเขาลงมาแตะแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะฮะเขาอาจจะขึ้นยาวหรืออาจจะขึ้นย่อลงมา เก็บหางอีกนะฮะ แล้วก็ค่อยขึ้นไปแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เดี๋ยวเราเราก็รอดูกันว่าเขาจะผ่านเส้นแนวโน้มตรงนี้ไปหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ time frame daily เนี่ยก็มีแรงซื้อขึ้นมานะครับ มาดู time frame สี่ชั่วโมง time frame สี่ชั่วโมง แรงซื้อค่อนข้างน้อยลงนะฮะ เพราะว่าติดติดตรงนี้นะฮะ ติดตรงแนวต้านตรงนี้นะฮะ สังเกตภูภูเขาลูกด้านซ้ายมือนะฮะ เห็นไหม เห็นไหม หนาแน่นมากนะครับ หนาแน่นมากตรงนี้นะฮะ ก็เป็น ก็ time frame สี่ชั่วโมงก็มีแรงซื้อน้อยลงนะครับผม ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ อาจจะลงมาเก็บหางก่อนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะฮะ ตราบใดที่ราคายังไม่ผ่านเส้นแนวโน้มตรงนี้ไป ผมก็ยังมองว่ายังไม่ขึ้นนะครับ ก็เรามาดูเหรียญที่คนในกลุ่มขอมานะครับ ก็จะมีเหรียญ SAND นะฮะ เหรียญ SAND เป็นเหรียญเกมนะฮะ Sandbox อ่า time frame สี่ชั่วโมงของ SAND ตอนนี้ก็ ยังมองเป็น sideway อยู่นะครับผม ยังมองเป็น sideway อยู่นะฮะ เนี่ยเขาก็หลุดลงมาตรงนี้นะครับ อันนี้ที่ผมตีไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เขาก็หลุดหลุดกรอบตรงนี้ลงมานะฮะ มา ตรงแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกเนี่ยแนวรับตรงนี้ที่ผมทำไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็หลุดลงมาแตะแล้วก็เด้งขึ้นไปอีกนะฮะ แต่ไม่ผ่านแนวต้านตรงนี้นะครับ ไม่ผ่านแนวต้านตรงนี้ แล้วก็ลงมา อ่ะ เนี่ย ก็จะน่าจะ sideway ไปสักพักหนึ่งนะครับผม ก็ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย ก็แรงซื้อน้อยลงเรื่อยๆนะฮะ อีกหน่อยก็แดงแบบนี้แล้วนะครับ อีกหน่อยก็แดงแบบนี้แหละ อืม ก็น่าจะลงมาที่ สี่จุดหก เหรียญเหมือนเดิมนะครับ ผมมองอย่างนั้นนะครับ อึ๊บ นี่ ผ่านแนวต้านตรงนี้ไม่ได้ อึ๊บ หรืออาจจะลงไม่ถึง สี่จุดหก ก็ได้นะฮะ อาจจะลงมาที่ สี่จุดแปด นะฮะ สี่จุดแปด แล้วก็อาจจะเด้งขึ้นไปทดสอบ ตรง ห้าจุดสอง อีกนะฮะ ถ้าผ่านก็ขึ้นยาวนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านก็เนี่ยฮะ sideway ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ time frame สี่ชั่วโมง อาร์ เอส ไอ ก็ยังคง sideway นะฮะ ยังไม่เลือกทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะฮะ แต่ว่า volume ซื้อเนี่ยค่อนข้างลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สังเกตจากเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะหรือเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะ เนี่ย เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะ ตัดกันแล้วนะครับ Amplitude ก็เริ่มแคบลงนะครับสำหรับ sand นะฮะก็น่าจะลงนะฮะ น่าจะ sideway ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ ก็เป็นช่วงราคาที่น่าเก็บนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับผมไม่ได้แนะนำการลงทุนเพียงแค่มาวิเคราะห์ให้ดูนะฮะ เป็นแค่เพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับนี่ฮะก็อยู่ในโซนที่น่าเก็บแล้วนะฮะ ตาม Fibo เนี่ยเป็น แนวรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ ห้าจุดสอง เหรียญตอนนี้ก็ ห้า เหรียญก็ ถ้าใครคิดจะถือยาวก็อยู่ในโซนที่น่าเก็บแล้วนะครับอีกไม้หนึ่งนะฮะเราจะมารับที่ สี่จุดห้า เหรียญนะฮะถ้าราคาลงมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับเป็นราคาที่ถูกนะฮะต่อไป เอ่อ Celo นะฮะ Celo เหรียญนี้ผมไม่เคยดูนะ Celo เนี่ย Celo เฮ้ยพิมพ์ผิด เหรียญนี้ผมไม่เคยดูเลยนะครับนี่เพิ่งจะมาดูครั้งแรกแต่ว่ามีคนในกลุ่มขอมาโอ้โห ทำไมกราฟมันพังจังเนี่ยดูไม่ออกเลยว่า wave ไหนนะครับแต่ว่า Time Frame Daily เนี่ย ก็ยังมีแรงซื้อพอสมควรนะครับมีแรงซื้อติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะฮะ เหรียญ Celo นะฮะ Celo เราลองมาตีเส้น แนวโน้มกันนะครับ เหมือนจะหลุดขึ้นไปแล้วนะฮะ เหมือนจะเบรกกรอบตรงนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ เหมือนจะเบรกกรอบตรงนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็อาจจะ ขึ้นได้อีกนะครับ Celo สำหรับ Celo อาจจะขึ้นได้อีกจนกว่าจะมีแท่งสีเขียวอ่อนแบบนี้นะฮะสังเกตจากเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ด้านล่างนะฮะก็ Amplitude ก็ห่างกันขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหม อ่า Time Frame Daily ก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับนี่ฮะ Time Frame สี่ชั่วโมงก็ยังมีถือว่ามีแรงซื้ออยู่พอสมควรนะฮะแต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็อยู่ในโซน Overbought แล้วนะฮะ ก็มีแรงซื้อมากเกินไปนะฮะ ก็รอรออ่า รอแท่งเขียวอ่อนมาแบบนี้นะฮะเราก็ เริ่มที่จะ take profit กันแล้วนะครับ อ่า ก็น่าน่าจะขึ้นต่อได้อีกนะครับสำหรับ Celo นะครับ Time Frame สี่ชั่วโมงแล้ว Time Frame Daily เนี่ย ค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กันนะฮะ ก็ยังมองว่าน่าจะขึ้นต่อได้อีกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้เท่าไหร่นะครับอ่า Celo เดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังว่าเขาทำเกี่ยวกับอะไรนะฮะ Celo เนี่ยเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับที่สามารถซื้อขายได้อย่างอิสระบนโทเค็นมาตรฐาน อี อาร์ ซี ยี่สิบ ซึ่งมีซึ่งมีอยู่ในตัวกลางแลกเปลี่ยนที่สำคัญต่างๆนะครับซึ่งรวมถึง Coinbase Pro และ Bittrex ด้วยการจับคู่กับคริปโตเคอเรนซี Stable Coin แล้วก็สกุลเงิน fiat นะครับ ใครอยากรู้มากกว่านี้ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ถามพี่พี่ Google ได้เลยนะครับ ต่อมานะฮะเหรียญต่อมาเหรียญ atom นะครับ atom ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับ กดตอนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวตีเลยนะครับ atom ยู เอส ดี ที นะครับ เหรียญ atom Time Frame Daily นะฮะโอ้สวยงามสวยงามอืมขึ้นหนึ่งลงสองขึ้นสามลงสี่จะขึ้นห้าอีกหรือเปล่าเนี่ย เหรียญ atom สวยงามอยู่นะฮะ Time Frame Daily นะฮะ อาร์ เอส ไอ ทิ่มขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดกันขึ้นมาได้ สี่ห้าวันแล้วนะครับ แล้วก็มีแรงซื้อมหาศาลนะครับ เรามาตีเส้นแนวโน้มดูนะครับผม ตีเส้นแนวโน้มดูปุ๊บ อึ๊บ เหมือนจะ เหมือนจะชนตรงนี้นะครับ เหมือนจะชนเส้นแนวโน้มตรงนี้นะฮะ ถ้าปิดแท่งนี้อีกสองวันนะฮะ ยังมีแรงซื้อเพิ่มอีกสองวันก็น่าจะขึ้นแบบยาวๆนะฮะ แต่ถ้า ถ้าให้ผมมองนะฮะ ถ้าชนเส้นนี้แล้วไม่ผ่านนะฮะ เดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะแดงลงมาแบบนี้นะฮะ ไม่ผ่านก็จะลงมาแบบนี้ อ่า ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ เหรียญ atom แต่ Time Frame Daily ก็ยังมีแรงซื้ออยู่พอสมควรนะฮะ อาจจะเด้งขึ้นมาชนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลงต่อก็เป็นได้นะฮะ ก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ อีกประมาณวันสองวันนี้นะครับ วันสองวันนี้ ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็อาจจะยาวนะฮะ แต่ถ้าวันพรุ่งนี้ปิดมากกว่าตรงนี้ไม่ได้ก็อาจจะมีเขียวอ่อน เขียวอ่อน เขียวอ่อนตรงนี้นะฮะ เขียวอ่อน เขียวอ่อน ลดลง ลดลง แล้วก็แดงตามมานะฮะ โอเค atom time frame สี่ชั่วโมงเป็นยังไงนะ เห็นไหม เห็นไหม อ่า เรามาดู time frame สี่ชั่วโมงแล้วมันก็จะชัดขึ้น อ้าว แล้วเขียนอะไรเนี่ย เออ อ่า มาดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวขอ ขอลบไอ้นี่กัน อ่า time frame สี่ชั่วโมงนะฮะ เหรียญ atom อึ๊บ เหมือนชนตรงนี้ แล้วก็ราคาอยู่ในโซน overbought มีแรงซื้อมากเกินไปนะฮะ ก็จะมีการขายทำกำไร หรือจะโดนทุบลงมาอีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมสังเกตจากเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะ ด้านล่างนะฮะ ด้านล่างเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย เหมือนจะมีแรงซื้อน้อยลงนะครับ มีแรงซื้อน้อยลงก็เกิดแท่งเขียวอ่อนแบบนี้ ถ้าเป็นผมเนี่ยก็ take profit แล้วนะครับ ถ้าซื้อมาตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ ซื้อมาตั้งแต่ตรงนี้ ผมก็จะ take take profit ตรงนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นแนวต้านนะฮะ แล้วก็เส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยเหมือนจะทิ่มลงแล้วนะครับ เหมือนจะทิ่มลงแล้วนะ ถ้าเป็นผม take profit แล้วนะครับ โอเคสำหรับเหรียญ atom ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รอดูว่ามันจะลงต่ออีกไหม แต่ว่าถ้าใครถือมาตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ ก็ควรที่จะขายแล้วนะ ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนอุ้ยขึ้นมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้าคุณเล่น เอ่อ เล่นแบบสาย future นะ ถ้าเล่นสาย future ก็ถ้าคูณสิบ คูณสิบก็ สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะครับ ก็ประมาณ สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อืม ก็น่าจะพอได้แล้วล่ะ take profit ได้แล้วตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะย้วยลงมาแบบเนี้ย เนี่ย ชึบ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 ลงมาแบบนี้นะครับผม โอเคสำหรับ atom นะฮะ เพราะว่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยแรงซื้อก็ค่อนข้างน้อยลงแล้วนะฮะ มีแท่งเขียวอ่อนมายืนยันแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ เหรียญ อ่า เดี๋ยวผมมาบอกว่าเหรียญ atom ทำอะไรนะฮะ เหรียญ atom เนี่ย atom Coin นะครับ เป็น Native Token นะครับ ของ Blockchain Cosmos หรือก็คือเป็นเหรียญประจำเชนนะฮะ นอกจากนั้นยังเป็น Utility Token อีกด้วยนะฮะ ซึ่งการใช้งานหลักๆก็คือการใช้จ่ายค่าธรรมเนียมสำหรับการทำธุรกรรมต่างๆบน Cosmos Chain นะครับ Cosmos Chain เนี่ยคืออะไร มาดูรูป มาดูรูป ปึ๊บ เนี่ย เขาทำเกี่ยว เกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้เลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปศึกษาเอาเองนะครับ ผมสายเทคนิคอย่างเดียว <laughs> เออ แล้วก็เหรียญ vet นะฮะ เหรียญ vet วี อี ที ยู เอส ดี V Chain นะฮะ เหรียญ V Chain มาดู Time Frame Daily นะฮะ Time Frame Daily สาม ลงสี่ ยังไม่จบเวฟสี่นะฮะ เหรียญ V Chain เหมือนจะยังไม่จบเวฟสี่หรือเปล่าเนี่ย อ้าว V Chain นะฮะ Time Frame Daily เนี่ย อ่า อาร์ เอส ไอ นะครับ ลงไปจุ่มใน อ่า Oversold นะฮะ ในโซน Oversold นะฮะ แล้วก็ มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ เพราะว่า ถ้าไป อาร์ เอส ไอ จุ่มโซน Oversold เนี่ย ก็มีแรงขายมากเกินไปนะฮะ อาจจะเป็นมีคนซื้อตรงนี้นะฮะ มีคนรอซื้อเยอะอยู่แล้วนะครับ และราคาก็เหมือนกับว่า จะ sideway ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะครับ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ตัดกันขึ้นมาแล้วนะครับ มีแรงซื้ออยู่พอสมควรนะฮะ เริ่มตัดกันแล้วนะครับ ก็มองว่าน่าจะ เดี๋ยวนะ ขอตีเส้นแนวโน้มดูก่อนนะครับ อ่า ก็น่าจะ sideway อีกสักพักนะครับ น่าจะ sideway อีกสักพักนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นนะฮะ ฟึบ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 แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เป็นเพียงการคาดการณ์นะฮะ อาจจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ฟืบ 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 แบบนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าเบรกตรงนี้นะฮะ เบรกตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ก็ Time Frame Day ก็ยังมีแรงซื้ออยู่นะครับสำหรับ VeChain นะฮะ Time Frame สี่ชั่วโมงฮึบ อ่า เรามาดู Time Frame สี่ชั่วโมง Time Frame สี่ชั่วโมงก็แรงซื้อน้อยลงนะฮะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ย แทงขึ้นมาอยู่ในโซน Overbought แล้วนะครับ แรงซื้อน้อยลงนะครับ ก็มีการซื้อมากเกินไปนะฮะ ถ้า อาร์ เอส ไอ มาทิ่มโซน Overbought เนี่ย ก็มีแรงซื้อมากเกินไปนะฮะ ก็อาจจะมีคนขายทำกำไรตรงนี้นะครับ ผมว่าราคาน่าจะ sideway อีกสักพักนะครับสำหรับ VeChain นะครับ เหรียญ VET นะฮะ เนี่ยแรงซื้อน้อยลงแล้วก็อาจจะลงมาแบบนี้นะ sideway สักพักนะ เพื่อสะสมพลังนะฮะ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ โอเค ต่อไปนะครับสำหรับเหรียญ Matic นะฮะ เหรียญ Matic Time Frame Daily นะฮะ เหรียญ Matic นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย อันนี้เป็นที่ผมวิเคราะห์ไว้สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เหมือนจะทำ Head and Shoulder นะฮะ แต่ไม่ได้ทำนะฮะ เขาขึ้นไปนะฮะ ย่อตอนนี้กำลังสับแบบทดสอบแนวต้านนะฮะ ทดสอบแนวต้านเดิมนะฮะ ตรงนี้ภูเขาลูกนี้นะฮะ ถ้าทดสอบไม่ผ่านเนี่ยเขาอาจจะทำ pattern Head and Shoulder ลงมานะฮะ แต่เขาทดสอบผ่านเขาก็ขึ้นไปยาวเลยนะฮะ ทีนี้ก็ทะลุตรงนี้นะฮะ ทำลาย high เดิมตรงนี้ได้นะ แล้วก็ทำลาย high เดิมตรงนี้ได้ อันนี้ อันนี้ชน ตอนนี้ราคาวิ่งไปชน high เดิมพอดีนะฮะ ไม่รู้ว่าจะทะลุหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดกันขึ้นไปแล้วนะครับ เส้น อาร์ เอส ไอ ก็เหมือนจะทิ่มขึ้นไปในโซน Overbought แล้วนะฮะ มาดู Time Frame สี่ชั่วโมงแล้วก็จะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะฮะ Time Frame สี่ชั่วโมง เส้น อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซน Overbought แล้วนะฮะ อยู่ในโซน Overbought แล้ว ตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้านเดิมนะฮะ แนวต้านเดิม แต่ว่าแรงซื้อค่อนข้างที่จะลดลงนะฮะ ตอนนี้ก็ยังยื้อกันอยู่นะฮะ ว่าใครจะชนะนะฮะ จะชนะแนวต้านเดิมได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังมีคนที่ติดดอยรอขายอยู่มากพอสมควรนะฮะสำหรับ Matic นะฮะ ก็รอดูไปนะฮะ ถ้าชนะตรงนี้ได้นะฮะ ต่อไปเขาไม่มีแนวต้านแล้วนะครับ เขาก็อาจจะขึ้นยาวนะครับสำหรับเหรียญ metic นะฮะ แต่ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะลงมาที่แนวรับเดิมนะฮะ ลงมาที่แนวรับเดิมนะฮะ แล้วก็ค่อยขึ้นไปทดสอบใหม่นะฮะ แต่ว่าแรงแรงซื้อค่อนข้างที่จะน้อยลงแล้วนะฮะ ตรงนี้เหมือนกับว่ามีคนรอขายเยอะอยู่นะฮะ คนติดดอยเยอะนะฮะ ถ้าสมมุติคุณซื้อดอยตอนนั้นนะฮะ คุณจะติดดอยกี่วัน เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู จะดิดติดดอยมากี่วันเนี่ย ถึงจะหลุดดอย สองร้อยสิบแปด วัน โอ้โห ใจแทบขาด เออ เกือบปีนะฮะ เกือบปี ต้องเป็นเงินเย็นจริงๆนะครับเนี่ย อืม โอ้โห เกือบปีเลยนะฮะ กว่าจะหลุดดอยนะฮะ ก็เข้าออกตามระบบดีกว่านะครับผม สำหรับใครที่เทรดคริปโตนะฮะ ขึ้นเร็วลงเร็วนะฮะ เราต้องชิงขายก่อนนะครับ ลูกช้าก็จ่ายรอบวงไปนะฮะ สำหรับเหรียญ metic เรามาดูว่าเขาทำเกี่ยวกับอะไรนะฮะ metic Coin นะครับ คือ Native Token ของ Polygon Network นะฮะ โดย metic เนี่ยจะใช้สำหรับการชำระค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมนะครับ และ และสามารถใช้ Staking เพื่อเข้าร่วมโหนด และทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรม หรือ Validator หรือคนขุดเหรียญ metic นั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายๆท่านนะครับที่ ไว้เพื่อพิจารณานะครับว่าเราจะซื้อหรือเราจะขายนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ เอ็น เอฟ เอ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์นะฮะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะ แล้วก็ กดแชร์นะฮะ แชร์ส่งคลิปนี้กับเพื่อน หรือว่าส่งลงลงกลุ่มที่ท่านอยู่นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะพี่ <laughs> เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคริปโตเคอเรนซีจากทางผมนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะฮะ อยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม Ta Sarawut สวัสดีครับ